วันนี้ได้รถจักร GEK ทำขบวนนะครับ ขบวน 254 นะครับ 254 ได้ คุณปรูด GEK นะครับทำขบวนนะ คุณปู่ GEK 4023 นะครับ เอนะ รอดนะ นี่นะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆเลย นะนานๆทีนะ จะได้เห็นนะว่า ได้คุณรถจากคุณปู่ GK นะ นานๆทีจะได้เห็นภาพอย่างนี้นะ เปิดวีนะโอ้สวยงาม <laughs> สุดยอดเลยนะ โอ้ก็ขณะนี้ 15:26 น.นะครับ254ก็จะเตรียมตัวเดินทาง <laughs> ออกจากสถานีราชบุรีนะครับ สุดยอดเลยนะ เสียงคุณปู่นะครับ ไม่ได้ยินตั้งนานนะครับ เป็นเสียงที่คุ้นเคยในสมัยอดีตนะ วันนี้มาทำ254นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 254ได้รถจักรมานะ
เอ้ยเออ
<laughs> เปิดบินก็ โอ้เร่งเครื่องแรงมากเลยนะ ไปแล้ว โอ้สวยงามเลยนะ คุณปู่เร่งเครื่องออกจากสถานีราชบุรีแล้วเดี๋ยวจอดสะพานจุฬาลงกรณ์บ้านกล้วยเจ็ดเสมียนแล้วก็โพธารามนะครับ สุดยอดเลยนะวันนี้ใช้คุณปู่ GK4023 นะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะ <laughs> ที่ได้คุณปู่มาทำขบวนในครั้งนี้นะครับนะ โอ้เร่งเครื่องแรงเลยนะครับโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับขบวน251นะครับ รอบนี้251ของจริงแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ สวยงาม